สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการวางแผนการเรียนภาษาอังกฤษเฉพาะบุคคลกันนะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกทำยังไงให้แผนการเรียนเนี่ยมันกลายเป็นรูทีนหรือกิจวัตรประจำวันของเราให้ได้ แล้วมันจะช่วยให้การเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันเกิดผลได้ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มวางแผนการเรียนกัน เราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่า routine กันก่อนนะครับคำว่า routine เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ routine อย่างที่ผมพูดไปก็คือ แปลว่ากิจวัตรนะครับ ซึ่งกิจวัตรเนี่ย มันแล้วมันต่างจากแผนการเรียนหรือตารางเรียนยังไงหรอนะครับ ตารางเรียนอ่ะถ้าเป็นในภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า schedule learning schedule studying schedule นะครับ ซึ่ง schedule หรือตารางเนี่ยมันคือการกำหนดนะครับกำหนดว่าในแต่ละวันในแต่ละเวลา เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้องเรียนอะไรบ้าง ใช่ไหมวันจันทร์ตอนเก้าโมงเย็นไอ้เก้าโมงเย็น <laughs> วันจันทร์ตอนเก้าโมงเช้า วันอังคารตอนอ่าสิบโมงอะไรแบบเนี้ยคือเรากำหนดไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรเวลาไหนบ้างนะครับ แต่ รูทีนผมอยากให้ทุกคนนึกถึง กิจวัตรประจำวันที่เราทำอย่างเช่นการ ล้างหน้าแปรงฟัน การอาบน้ำการทานข้าว การทำอะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องมีตารางมากำหนดให้เราทำแต่เราทำมันไปเองโดยอัตโนมัติ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ารูทีนหรือกิจวัตรนั่นเองนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือนิสัยของเราว่าเราตื่นตอนไหนเราล้างหน้าแปรงฟันตอนไหนอาบน้ำ ตอนไหนกินข้าวตอนไหนนะครับมันคือนิสัยของเรานะครับซึ่งถ้าเราทำให้การเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเปลี่ยนจาก การทำตามตารางเรียน มาเป็นนิสัยหรือกิจวัตรของเราได้เนี่ย นั่นแหละมันจะทำให้เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในแต่ละวันได้เองโดยอัตโนมัติโดยที่อาจจะยังไม่ต้องถึงเวลามานั่งเรียนแต่เราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปแล้ว เนี่ยสิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้เราพัฒนาภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นอย่างที่ผมบอกไป นะครับ ทีนี้เรามาสร้างแผนการเรียนที่มันจะกลายเป็นรูทีนของเรากันดีกว่านะครับอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ตั้งเป้าหมาย อ่ะหลายคนฟังคำว่าตั้งเป้าหมายแล้วอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย คำนี้อีกแล้วเหรอต้องตั้งเป้าหมายอีกแล้วเหรอนะครับซึ่ง โอเคมันอาจจะเป็นคำที่เราได้ยินบางทีเราอาจจะได้ยินจนแบบจนเรารู้สึกเบื่อจนรู้สึกแบบว่า เหนื่อยจังเลยกับการตั้งเป้าหมายนะครับโดยเฉพาะถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วเราไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีเนี่ยการตั้งเป้าหมายเนี่ยผมเข้าใจดีว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ เราจะรู้สึกแบบโอ๊ยเหนื่อยกับมันจังเลยโอ๊ยท้อกับมันจังเลยแล้วแบบ เบื่อคำนี้จังเลยนะครับซึ่ง เอาใหม่นะครับ อยากให้มองการตั้งเป้าหมายคือเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราอยากได้ละกัน เราต้องการอะไรจากการพัฒนาภาษาอังกฤษของเรา ไม่เอาคำตอบที่ว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากพูดภาษาอังกฤษได้ มันดูธรรมดาไป แล้วมันเป็นอะไรที่ทุกคนก็พูดเหมือนกัน แล้วมันไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ อยากให้ทุกคนเฉพาะเจาะจงกับชีวิตของตัวเองว่า ถ้าฉันพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย ชีวิตของฉันมันจะดีขึ้นยังไง หรือมันมีความสำคัญยังไงกับการที่ฉันจำเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ กับการที่จะต้องเก่งภาษาอังกฤษให้ได้เนี่ย มันสำคัญกับตัวเรายังไง เนี่ยคือการตั้งเป้าหมายที่ ที่มันไม่ได้มีแค่เป้าหมายหรือสิ่งที่เราอยากได้ แต่มันยังมีแรงจูงใจที่จะทำให้เราอยากที่จะทำให้ถึงเป้าหมายนั้นๆ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนลองตั้งเป้าหมายของตัวเอง ลองเขียนมันออกมาก็ได้เขียนให้ชัดเจนเลยว่าทำไมฉันถึงจะต้องเก่งภาษาอังกฤษ ทำไมฉันจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ เขียนมันออกมา ทีนี้พอเราได้เป้าหมายของเราแล้ว เราได้แรงบันดาลใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราแล้ว ทีนี้สิ่งต่อมาที่เราจะต้องกำหนดก็คือเวลาที่เราจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่า โอ้ย ไม่มีเวลา ไม่รู้จะหาเวลาไหนมาเรียน แค่ไปเรียนในโรงเรียน หรือแค่ไปทำงานใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยก็ยุ่งมากพอแล้ว จะเอาเวลาไหนมาเรียนภาษาอังกฤษ ทุกคนเป็นเหมือนกัน การหาเวลาผมไม่ได้อยากให้ทุกคนนึกถึงว่ามันจะต้องเป็นเวลาที่แบบ อืม หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง เพื่อมาเรียนภาษาอังกฤษแบบจริงจังนะครับ เพราะว่าอะไร เราไม่ได้อยากให้มันเป็นตาราง ใช่ไหม เราอยากให้มันเป็นรูทีนหรือกิจวัตรของเรา เพราะฉะนั้นหาเวลาเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนหาเวลาที่เราจะสามารถใส่กิจกรรมเล็กๆในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราเข้าไปในในเวลานั้นๆได้ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเวลาเดินทางไปทำงาน เวลาอาบน้ำแปรงฟัน เวลาก่อนนอน อ่ะ หลายคนอาจจะบอก ฮะ <laughs> ฮะ ใช่ไหม เวลาที่เราทำสิ่งเหล่านี้แหละ ที่จริงๆแล้วเราสามารถบวกการเรียนภาษาอังกฤษของเราเข้าไปได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อ่า ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปตั้งแต่สมัยก่อนที่ว่าผมใช้เวลาไหนในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ ในแชร์ละกัน ผมจะมีอยู่ สอง เวลาในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของผมใน หนึ่ง วันนะครับ ใน หนึ่ง วันจะมีอยู่ สอง เวลาคือ เวลาที่หนึ่ง คือเวลาตอนก่อนนอน อาบน้ำ ทำอะไรเสร็จ ผมจะมานั่งหน้าคอม นะครับ แล้วก็ใช้เวลานั้นน่ะในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับอ่ะซึ่งตอนนั้นผมผมเรียนจากหนังนะครับ ผมก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ดูหนังฉากเดิม เรียนรู้จากสคริปต์ที่อยู่ในหนังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เวลาเนี้ยในการที่ จริงจังกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แค่ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนอ่ะมันเป็นเวลาที่ไม่นานเลย เทียบกับเวลาที่เราแบบนอนเล่นมือถือนอนแชทเนี่ย จริงๆมันผ่านไปแบบ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง แบบที่เราไม่รู้ตัวแล้วด้วยซ้ำนะครับ เราลองใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่ง เอามาจริงจังกับการที่เราแบบนั่งเรียน อาจจะไม่ต้องจากหนังก็ได้อะจากเพลงหรือจากหนังสือหรือจากบทเรียนหรือจากคอร์สเรียนที่เราซื้อมาก็ได้ เอาแค่แบบบทสั้นๆ ไม่จำเป็นจะต้องรีบเรียนให้มันจบคอร์สเร็วๆ ไม่จำเป็นจะต้องรีบเรียนให้หนังเรื่องนี้มันจบเร็วๆ ไม่จำเป็นนะครับ เอาแค่สั้นๆ นี่คือเวลาที่หนึ่งที่ผมทำนะครับ ส่วนเวลาที่สองเนี่ย เวลาที่สองจะเป็นตอนที่นั่งรถเมล์ไปทำงาน ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีประมาณนั้น ผมก็จะเอาฉากหนัง ที่ผมเรียนรู้เมื่อคืนนี้แหละ มาเปิดฟัง ใส่หูฟังในโทรศัพท์ แล้วก็เปิดฟังระหว่างที่นั่งรถเมล์ไปทำงานนะครับ บางวันก็อาจจะดู หรือบางวันก็อาจจะปิดไปเลยนะครับ เพื่อที่จะฟังสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อคืนเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ให้มันแบบคลอหูของเราอยู่ตลอดแล้วอ่ามันก็จะมีช่วงเวลาที่เราอาจจะได้โฟกัสบ้างที่เราแบบอ่าฉากนี้ฉันจำได้ ฉันลองฝึกฟังแล้วฉันฟังประโยคที่เขาพูดเร็วๆแบบเนี้ย เฮ้ยฟังออก ถ้าทุกคนไม่ได้นั่งรถเมล์ไปทำงาน หรือไม่ได้นั่งรถเมล์ไปไปเรียนนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัวก็ได้ หรือทำกับข้าวหรือนั่งกินข้าวก็ได้นะครับ แทนที่เราอาจจะเล่นโซเชียลหรือว่าอาจจะดูอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ลองเปิดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการที่เราเรียนภาษาอังกฤษมาเมื่อวานหรือวันก่อนหน้านี้ เปิดให้มันคลอให้มันเป็นการฟังซ้ำอีกรอบ เพื่อที่เราจะได้ทบทวน เพื่อที่เราจะได้แบบ ได้ยินประโยคต่างๆที่เราเคยเรียนมาแล้ว แล้วเอามาฟังแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจดูบ้างสิ เราจะ ฟังมันทันไหม ฟังมันออกไหม แล้วเราจะเข้าใจภาษาอังกฤษทันไหมนะครับ เนี่ยมันเหมือนเป็นการฝึกฝนนะครับอาจจะไม่ใช่บทเรียนที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ อาจจะเป็น อะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษที่เราคิดว่ามันช่วยให้เรา พัฒนาได้เรื่องของการฟังการพูดการอ่านการเขียนอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าซึ่ง แนะนำง่ายๆก็อย่างเช่น พวกพอดแคสต์หรือว่าฟังเพลงสากล ฟังวิทยุที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือฟังอะไรก็ได้ เปิดฟังเปิดดูในระหว่างที่เราทำกิจวัตรประจำวันของเราไปนะครับ ซึ่งนี่แหละ keyword มันอยู่ตรงนี้ การที่เรามีกิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้ว อย่างเช่นการล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเข้าครัวทำอาหาร มันคือกิจวัตรที่เราจะต้องทำเป็นประจำอยู่แล้ว ทีนี้เราอยากจะให้ภาษาอังกฤษหรือการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา เราก็เริ่มต้นด้วยการเอาภาษาอังกฤษเข้ามารวมอยู่ในกิจวัตรที่เราทำอยู่แล้วนี่แหละ แล้วมันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาอยู่ในนิสัยของเราในทุกๆวันนะครับ พอเราทำแบบนี้ผ่านไปสักพักหนึ่ง มันจะเริ่มเป็นอะไรที่ที่เราขาดไม่ได้ มันจะเริ่มเป็นอะไรที่เราแบบ เอ้ย ถึงเวลาแปรงฟันเหรอ แปรงฟันจะต้องเปิดเสียงภาษาอังกฤษฟัง เหมือนเวลาที่กินข้าว ผมเชื่อว่าหลายคนเป็น เพราะผมก็เป็น เวลากินข้าวจะต้องเปิดอะไรดูสักอย่างหนึ่ง อ่า ทีนี้เราลองเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเปิดดูระหว่างกินข้าวเนี่ย ให้มันเป็นบทเรียนภาษาอังกฤษ หรือหรือคลิปภาษาอังกฤษ หรืออะไรก็ได้เกี่ยวกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ แล้วเชื่อเถอะว่าไอ้สิ่งเนี้ยทำไปสักพักหนึ่งเราจะขาดมันไม่ได้ในทุกๆ ครั้งที่เรากินข้าวเนาะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนทำสองอย่างนี้ให้ได้นะครับ ก็คือหนึ่งหาเวลาสักเวลาหนึ่งในการเรียนแบบแบบขอจริงจังสักหน่อยอาจจะไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ถ้าคนที่มีเวลาน้อยจริงๆ เอาสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเข้าไปอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเราสักอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้สิ่งต่อมาที่เราจะต้องใส่เข้าไปในแผนการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราก็คือ เรียนรู้จากสิ่งที่มันหลากหลายนะครับ เรียนรู้จากสื่อที่มันหลากหลาย ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้จากสื่อสื่อเดียวเสมอไปนะครับอ่ะหลายคนถามผมเข้ามาว่าเรียนจากหนังดีหรือเรียนจากเพลงดี หรือเรียนจากอะไรดีนะครับ หรือแม้แต่เรียนจากหนังเนี่ยเปิดเป็นซับไทยดี หรือว่าเปิดเป็นซับอังกฤษดีหรืออะไรดี ผมจะบอกว่าเราควรจะใช้สื่อที่มันมีอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายรูปแบบนี้แหละ ในการพัฒนาภาษาอังกฤษของเราทำให้มันหลากหลายเข้าไว้จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดเด่นของหนังในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็คือเราจะได้ฟังเขาพูดเขาสื่อสารแบบจริงๆในชีวิตจริงถูกไหมครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคือเป็นบทสนทนาระหว่างคนจริงๆว่าเขาพูดกันยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลง เพลงเนี่ยไม่ใช่ภาษาพูด แต่เป็นภาษาเอ่อเรียกว่าภาษาสละสลวย และการเป็นภาษาแบบเอ่อ ภาษาสวยภาษาที่ใช้ในการร้องเพลง เป็นภาษาที่ใช้ในศิลปะนะครับ มันก็จะเป็นการใช้ภาษาในอีกรูปแบบหนึ่ง เหมือนเพลงไทยแหละ เนื้อเพลงมันแทบไม่ใช่สิ่งที่เราพูดกันในชีวิตจริง นึกออกไหมครับ มันเป็นภาษาที่สวยงามมากกว่าที่เราพูดคุยพูดคุยกันในชีวิตจริง มากกว่าบทสนทนาทั่วไป เพราะฉะนั้นเพลงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็นพอดแคสต์หรือว่าเป็นคลิปใน YouTube ในโซเชียลต่างๆ TED Talk อย่างเงี้ย ใครเคยฟัง TED Talk มันก็จะเป็นการสื่อสารทางเดียว ใช่ไหม เหมือนที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่คนเดียว <laughs> อ่ะไม่ใช่ เหมือนที่ผมกำลังนั่งพูดกับทุกคนอยู่ในตอนนี้ มันเป็นการสื่อสารที่สื่อสารทางเดียว มีผู้พูด แล้วก็ผู้ฟังที่ไม่ได้มีการตอบโต้ เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้มันก็จะเป็นภาษาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ใช่บทสนทนาทั่วไปแล้ว จะไม่ใช่ประโยคที่ที่เป็นประโยคสนทนาและจะเป็นประโยคแบบสื่อสารทางเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้ภาษาในอีกรูปแบบหนึ่ง ทีนี้แล้วถามว่าแล้วมันมีตั้งหลายอย่างแบบเนี้ย เราจะเรียนตอนไหนล่ะ ไหนบอกว่ามีแค่ชั่วโมงเดียว หรือครึ่งชั่วโมงเองในแต่ละวันที่จะต้องเรียนเนี่ย มันจะเรียนพอได้ไง ใช่ไหม ในการเรียนหนึ่งวันเนี่ยมันจะพอได้ยังไงนะครับอ่ะเราอาจจะกำหนดเป็น weekly plan ก็ได้ หรือเป็นเป็นแผนรายสัปดาห์ก็ได้ว่า เหมือนตารางเรียนนะครับ ว่าในหนึ่งสัปดาห์ เราอาจจะมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในแต่ละวันใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย เราอาจจะมีวันละวันละหนึ่งชั่วโมงกำหนดก็ได้ว่าวันจันทร์เรียนจากเพลง วันอังคารเรียนจากหนัง วันพุธเรียนจากหนังอ่ะอาจจะเยอะหน่อย วันพฤหัสมาฟัง TED Talk ไหม แล้วเดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์ให้มันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินหน่อย ก็คือดูคลิป YouTube ดูคลิปตลก ดูสื่อทั่วๆไปที่มันผ่อนคลาย แบบเนี้ยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งเดียวอยู่ทุกๆวันนะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดมา หนึ่ง สอง สาม อย่างแล้วเนี่ย ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดมากกว่าสิ่งที่เราพูดมาทั้งสามอย่างนั้นเลย นั่นก็คือเราจะต้องเริ่มต้นลงมือทำเลย และที่สำคัญมากกว่าสำคัญเมื่อกี้เข้าไปอีกก็คือทำให้มันสม่ำเสมอนะครับ เหมือนที่เขาบอกกันนั่นแหละว่าการเริ่มต้นมันยาก แต่การทำต่อไปน่ะมันยากกว่า เพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ทุกคนน่าจะกำลังเริ่มแล้วแหละนะครับกำลังเริ่มยังไม่ใช่เริ่มนะ ถ้าวันนี้ยังไม่ได้เขียนเป้าหมายออกมา ถ้ายังไม่ได้กำหนดเวลาออกมา ถ้ายังไม่ได้กำหนดว่าจะเรียนจากอะไรบ้าง ในวันไหนบ้างออกมาเนี่ย แสดงว่ายังไม่ได้เริ่มนะครับ และถึงแม้กำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ว และยังไม่ได้เริ่มลงมือเรียนวันนี้เลยเนี่ย ก็ยังไม่เรียกว่าเริ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มวันนี้เลย หรือตอนนี้เลยยิ่งดี เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราไม่เริ่มสักที แล้วเมื่อไหร่เราจะเก่ง แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ใช่ไหมครับ เนาะ แล้วทีเนี้ย เมื่อเราเริ่มได้แล้ว ยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครที่เริ่มแล้ว วันนี้เริ่มแล้วเนี่ย ยินดีด้วย แต่ผมจะบอกว่ามันยังไม่หมดสำหรับแผนการเรียนที่จะทำให้มันกลายเป็นรูทีนในชีวิตของเราได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันแค่เป็นการกำหนดเองอะ แล้วก็แค่เป็นการเพิ่งเริ่มเองอะ แต่ทำยังไงให้มันกลายเป็นรูทีน สิ่งเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันจะทำให้เราทำตามแผนของเราซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนมันกลายเป็นรูทีนได้ นั่นคือแรงจูงใจนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะให้ สาม เทคนิค สาม ทิปส์แล้วกัน สาม ทิปส์ในการที่เราจะรักษาแรงจูงใจของเราให้สามารถทำตามแผนที่เรากำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเมื่อกี้ได้ไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นรูทีน กลายเป็นนิสัยในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเรานะครับ ทิปส์ที่หนึ่งคือตั้งการแจ้งเตือน อ่า ตั้งการแจ้งเตือนในมือถือ ใช้ อ่า การแจ้งเตือนใช้ reminder นะครับ ในการตั้งแจ้งเตือนไว้เลยว่า ถึงเวลา สามทุ่มของวันนี้ ฉันจะเรียนอะไร ใช้ calendar ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในมือเรา ในมือถือเราที่เราที่อยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ย ให้มันมีประโยชน์ ให้มันบังคับเรา ให้ ให้เรียนรู้ตามแผนของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นคืออย่างแรกเนาะ และที่สำคัญเราจะต้องทำตามมันทุกครั้ง ทำตามมันทุกครั้งเพื่อที่จะคีปให้เรายังเรียนรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ ทีนี้ทิปที่สองนะครับ ทิปที่สองอันนี้เป็นอะไรที่จะรักษาแรงจูงใจได้ดีมากนะครับ ในวันที่เราขี้เกียจนะครับ ทิปที่สองคือการที่เราให้รางวัลตัวเอง อ่า มันจะช่วยได้ดีมากๆในวันที่เราขี้เกียจ ในวันที่เราไม่อยากเรียนนะครับ ให้รางวัลตัวเองยังไง อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรียนเสร็จตามแผนวันนี้ อนุญาตให้ตัวเองกินของหวานได้หนึ่งอย่าง สมมุติ หรือถ้าเรียนเสร็จตามแผนวันนี้ จะอนุญาตให้ตัวเองไถฟีดดูคลิปวิดีโอสั้นแบบอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ หนึ่งชั่วโมงไปเลยยาวๆ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นการให้รางวัลหลังจากที่เราทำตามเป้าของเราให้เสร็จนะครับ มันไม่ได้ใช้แค่ในในการเรียนภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ มันใช้กับอย่างอื่นๆได้ด้วยนะครับ จริงๆมันมันเป็นมันเป็นวิธีการที่เราจะกระตุ้น ให้เรามีแรงจูงใจในการเรียนหรือการทำอะไรสักอย่างที่เราจำเป็นจะต้องทำ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำมันนะครับ การใช้อะไรในการจูงใจแล้วให้ตัวให้รางวัลตัวเองแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้น และในครั้งต่อไปในวันหน้าที่เราจะต้องกลับมาทำมันอีกครั้งเนี่ย ความรู้สึกในการอยากทำมันจะมีมากขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการให้รางวัลตัวเองนะครับ ลองดู และอีกทิปหนึ่งทิปที่สามนะครับ อันนี้ผมเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าเราสามารถหาได้นะครับ นั่นก็คือการหาแนวร่วม <laughs> หาแนวร่วม หาเพื่อนที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนในห้องเรียนหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานก็ได้ ชวนเขามาพัฒนาภาษาอังกฤษด้วยกัน อาจจะไม่ต้องมานั่งเรียนด้วยกัน แต่ชวนมาวางแผนด้วยกัน เนี่ย เธอดูคลิปนี้ แล้วเรามาวางแผนการการเรียนตามคลิปนี้ด้วยกัน อ่ะ เนี่ยลองแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนคนที่เราอยากจะชวนเขามาพัฒนาภาษาอังกฤษเหมือนกัน การที่เรามีเพื่อนในการทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะไม่รู้สึกถึงความหัวเดียวกระเทียมลีบ นึกออกไหมครับ อ่ะ บางคนอาจจะชอบทำอะไรคนเดียว อย่างเช่นตัวผมเอง อาจจะชอบทำอะไรคนเดียว แต่บางครั้งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า การที่มีใครอีกสักคนหนึ่งอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา เข้าอกเข้าใจความรู้สึกเดียวกัน บางทีการที่มีใครสักคนที่ที่เผชิญอะไรแบบเนี้ย คล้ายๆกันกับเรา เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำ สิ่งที่เราจะต้องเผชิญ สิ่งที่เราจะต้องสู้เนี่ย มันจะง่ายขึ้นมากนะครับ และสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะได้จากการมีแนวร่วมแบบนี้ก็คือกำลังใจและแรงจูงใจในการที่เราจะทำมันต่อ เพราะเราไม่ใช่แค่คนเดียว เรายังมีอีกคน หรือมีอีกตั้งหลายคนที่เขาจะต้องทำเหมือนกับเรา เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อ่ะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้มีเพื่อนแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็แนะนำลองหากลุ่มในการพัฒนาภาษาอังกฤษ หรือติดตาม UNFOX English นะครับ แล้วลองคอมเมนต์ ลองดูคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ว่ามันยังมีอีกหลายคนมากๆที่เขาก็ยังเรียนรู้ภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นสามารถพูดคุยกันได้เลย แบ่งปันเทคนิคต่างๆ แบ่งปันวิธีการเรียนรู้ต่างๆด้วยกัน พูดคุยกันนะครับ แล้วเราจะได้มีเพื่อนในการพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะมีกำลังใจแล้วก็มีแรงจูงใจที่ดีมากขึ้นในการพัฒนาภาษาอังกฤษของเราทีนี้มาถึงตรงนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้กำหนดสิ่งต่างๆที่เราพูดมาเมื่อกี้นะครับ ลองเขียนกันมาหน่อย ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่า หลังจากที่เราเข้าใจสเต็ปการวางแผนพัฒนาภาษาอังกฤษของเราแล้วเนี่ย เราจะทำตามแผนนี้ยังไงบ้างนะครับ แชร์กันเข้ามาได้เลยเนาะ จะได้ร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันแผนของตัวเอง เป็นการบอกให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยฉันจะทำแบบนี้ เราจะมี แรงฮึบในการทำมันมากขึ้นเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม UNFOX English นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม UNFOX English ของเราไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาแบ่งปันเทคนิคต่างๆ ในการพัฒนาภาษาอังกฤษ แล้วก็ช่วยให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันสำหรับวันนี้ผมแลกต้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time. Goodbye.